เราช่วยชายหาดไว้ได้แต่ผมไม่สมควรได้ความดีนี้หรอกครับคุณต่างหาก
ฉันทำไม
เพราะเครื่องรางของคุณฮะผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณมอบพลังให้ผมฉะนั้นคุณควรจะได้เหรียญนี้
Shelldon นายเอาเครื่องรางนั่นออกมาให้ฉันสิ
โอ้ผมรู้แล้วคุณอยากได้คืนมันเหนียวเงินนิดหน่อยอ่ะ คุณทำอะไรอ่ะ มันไม่อันตรายเหรอกินสิ่งประดิษฐ์แบบนั้นน่ะ
Shelldon มันไม่ใช่เครื่องรางหรอกมันก็แค่ถั่วรสเนยถั่ว กรอบกรอบมันมัน
ไหนว่ามันเป็นของวิเศษ
ก็เพราะนายไม่มั่นใจว่าตัวนายมีอำนาจวิเศษน่ะฝีมือนายล้วนๆ
อย่าอำเลยอย่างผมเหรอจะต่อกรกับพวก Seaside Strangler ได้
นายทำได้สิทำแล้ว
จริงเหรอฮะ ผมทำ
นายไม่ต้องพึ่งชุดเครื่องรางหรือสิ่งประดิษฐ์หากนายตั้งใจเต็มที่แล้วมีเพื่อนๆคอยช่วยนายก็มีพลังวิเศษแล้ว